ไม่ถ่ายแม่ค้านี่คือ
ถ่ายแม่ค้าเครื่องใช่ไหมคะอ่ะโชว์หน่อยชื่อร้านอะไรเร็วๆเรียกเรา
วาฟเฟิลฮ่องกงจ้า
เชิญชวนหน่อยเชิญชวนหน่อยเร็ว
มาแวะมามาตลาดหน้าองค์การต้องมากินร้านนี้นะคะเพราะมีร้านเดียวจ้า
จังหวัดจังหวัด
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจ้า
จากพี่สาวชื่อ
ไก่จ้า
ไก่นะคะตามนั้นครับขอบคุณครับผมอ๋อนี่นี่ตามนี้ โอ้โห นี่มะเขือเผาไปจะอี้แล้วนี่อ๋อเปิงเปิ้นแต่แต่ <laughs> เอาพี่น้องจ๋าของกินของใจนี่ นี่โอ้โหเหมาะแต่แต่ ดู กำลังคั่วไข่เลย แม่ขาจ้า ปั๊บนี่ไข่ชะอมครับพี่น้องจ๋านี่กับข้าวคุณป้าก็น่ากินน่ากินโอ้โห เลิศ อ่ะเลิศอีกแล้วดูเอ็นดูคุณยายเนาะ อ๋อ <laughs> อ๋อยายสู้นะครับ อ๋อ <laughs> ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย โอเค เออแกงอย่างน่ะโอ้ อะไรอย่างนั้นหน่อไม้ป้า จดหน่อไม้อ๋อ <laughs> เออ อ๋อ โอ้ใส่ปลาห้าเลยเนาะอ๋อ อืมจดลำลำกำเนาะ น้ำลายผมเปื้อะเลยเนี่ยเอาแม่ใส่เลยอ่ะยกยกเลยใส่เลยใส่เลยอ่ะกินสักกำแล้วกินสักกำแล้ว ยกนิ้วยกนิ้วปื๊ดโอ้โหข้อนึงด้วยโอ้โห สั่น <laughs> หิวข้าวถ้าจะเป็นปี <laughs> ตามนั้นขอบคุณนะครับ นี่น้ำพริกก็ลำครับพี่น้องจ๋านี่โอ้โหกล้วยก็มีบรรยากาศครับพี่น้องจ๋านี่ ตำส้มเหรอนี่ผมบอกได้เลยว่าตำส้มร้านนี้ แม่กางามนี่โอ้ยน่ากินโจะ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  งามแต่งามขนาดนะเจ้า <laughs> โอ้ยคุณแม่ก็งามแล้วนี่อ๋อ โนตำบะแตงครับพี่น้องจ๋าอ๋อ ม่วนม่วนว่างมาอุดหนุนกันเนอตำส้มที่ไหนครับร้านอะไรฮะ
ส้มตำเจนุหน้าองค์การ
ค่ะจังหวัดนครศรีอยุธยาขอบคุณครับโอ้โหนี่โอ้ยทอดมันปลากายอืมดู
ตำแตง
ตำแตง
แตง
อ่าดูโอ้ขนมหวานโอ้ยผมอ่ะ